สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวหทัยภัทร แย้มทอง รหัสนักศึกษา 6812239033 สาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์ค่ะ วันนี้จะมาสอนการหาลิมิตนะคะ จากโจทย์ลิมิต x เข้าใกล้ 1 x กำลัง3ลบ1หารกับ x กำลัง4ลบ1นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหาตัวประกอบร่วมของ x กำลัง3ลบ1นะคะ ตัวประกอบร่วมของ x กำลัง3ลบ1จะได้ x ลบ1คูณกับ x กำลัง2บวก x บวก1นะคะ แล้วก็ x กำลัง4ลบ1หาตัวประกอบร่วมก็จะได้ x ลบ1คูณกับ x บวก1คูณกับ x กำลัง2บวก1ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาตัวประกอบร่วมมาแทนในโจทย์นะคะ ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วก็จะมาดูนะคะ x ลบ1กับ x ลบ1นี่ตัดกันได้ก็ตัดออกไปก่อนเลยนะคะ ก็จะเหลือ x กำลัง2บวก x บวก1ส่วน x บวก1คูณกับ x กำลัง2บวก1จากนั้นเราก็จะเอา1มาแทน ก็จะได้1กำลัง2เอา1มาแทน x นะคะ บวก1ส่วน1บวก1 1กำลัง2บวก1 ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหาคำตอบกันนะคะ 1กำลังสองเป็น 1 1บวก1บวก1เป็น 3 ส่วน1บวก1ได้ 2 1กำลังสองบวก1ได้ 2 2คูณ2เป็น 4ค่ะคำตอบของลิมิตนี้นะคะ ก็จะคือ3ส่วน4ขอบคุณค่ะ